สวัสดีค่ะ อู้กรุงไทยแอคซ่านะคะ หลายๆคนนะคะมองว่าการป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเวรเป็นกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วว่ามันอยู่ที่การกินอาหารของเรานะคะ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะโลกมีวิวัฒนาการเยอะมากๆเลยในการปลูกผักสวนครัวอะไรต่างๆอ่ะบางทีก็ใช้ยาใช่ไหมคะ ทีนี้ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้เราอะปลูกผักทานเองนะคะ ใครที่พอจะมีสวนหรือว่าทำได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดในเรื่องของการดูแลเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะไม่อยากที่จะเป็นโรคใช่ไหมคะ อย่างล่าสุดเนี่ยอูต้องพาพ่อไปหาหมอ ซึ่งอาอาการของโรคก็คือเป็นมะเร็งนะคะ เป็นมะเร็งลำไส้ ซึ่งสถิติการเป็นมะเร็งลำไส้ของประชาชนชาวไทยนะคะ ประชากรนะคะ มีเป็นสูงอันดับสองของประเทศเลยนะคะ ในเรื่องของมะเร็งนะคะ ค่ามะเร็งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันใหม่นะคะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เวลาที่เรามีการจัดการวางแผนในเรื่องของการทำประกันชีวิตไว้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือประกันสุขภาพ ตัวนี้นะคะมันสามารถช่วยลดหรือว่าบรรเทานะคะ ในเรื่องของเวลาที่เรามีความกังวลนะคะ เป็นห่วงในการค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ถ้าเรามีติดไว้เนี่ยเราก็จะหมดกังวลนะคะ แล้วเวลาเราไปหาหมอหรือมีอะไรที่เออเจนอะไรต่างๆ อยากจะดูว่าเออพ่อป่วยเป็นอะไรหรือตัวเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถที่จะล่นระยะเวลารอคอยในการรักษาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ บริการในส่วนของอ่าที่มีผู้คนมากมายเข้าไปใช้บริการนะคะ ก็ต้องรอคอยเป็นธรรมดา แต่ถ้า urgent urgent เลยนะคะ บางทีอ่ะมันก็รอไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีการวางแผนอยากที่จะทำประกันสุขภาพเอาไว้นะคะ ตัวประกันสุขภาพของ iHealthy เรานะคะ ใกล้จะจบลงแล้วนะคะ ปิดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้แล้วเท่านั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้มีอยากให้มีจับจองเอาไว้นะคะ นอกจากเราจะดูแลสุขภาพ เรื่องของการรับประทานอาหารแล้ว เราควรวางแผนเรื่องของประกันมีติดไว้อุ่นใจกว่าค่ะ ฝากไว้นะคะ กรุงไทยแอคซ่านะคะของอูแอคซ่า Channel นะคะ ฝากติดตามหน่อยค่ะ แล้วก็เพจไหนเล่ามาสิ และย้ำคิดย้ำประกันค่ะ วันนี้เราไปทำกับข้าวกินกันต่อ